สวัสดีค่ะหมอปลายพายกระซิบนะคะวันนี้เราจะมาเอาใจแม่ค้า พ่อค้าคนขายของทุกประเภทในโลกล่านะคะเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากทำยังไงถึงจะให้ขายดีอย่างแรกก่อนนะคะเราเอาเรื่องวิทยาศาสตร์ก่อนคือเรื่องทำเลที่ตั้งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะถ้าเราเลือกที่แบบมุมอับไม่มีคนเข้าอันเนี้ยจะเล่นสายมูให้ตายยังไงนะคะมูระเบิดก่อน <laughs> ไม่สามารถจะช่วยได้แต่ถ้าเลือกทำเลที่ดีนะคะอยู่ต้นทางอยู่ตรงทางแยกนะคะหรือว่าเป็นมุมที่มีคนมองเห็นได้ชัดเจนทำป้ายไปข่มชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยสามารถไปสู้กับเขาได้อันนี้โอเคน่าลุ้นน่าสนใจบวกกับเล่นมูเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะมันยิ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยปัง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 เข้าไปอีกนะคะแล้วก็มันจะมีของขลังที่ช่วยในการที่ค้าขายนะคะมีแนะนำนะอย่างแรกคือเรื่องของเรือสำเภานะคะเคยเห็นไหมเรือสำเภาเขาเถียงกันมากเลยหันหน้าเข้าหันหน้าออก วันนี้เราจะมาตอบเรือสำเภาแนะนำว่าถ้าอยากขายของควรจะมี3ลำวางไว้ใกล้กันจะลำเล็กลำใหญ่ไม่ซีเรียสแต่ต้องเลือกใบ เนี่ยให้เห็นเป็นใบสีขาวดีที่สุดต้องเลือกที่เป็นผ้าใบนะคะสีขาวให้เลือกเป็น3เป็น5เป็น7หรือเป็น9ก็ได้นะคะสำหรับตัวเรือใบนะแล้วก็ให้เป็นแบบนี้นะคะสมมติมี3เรือใช่ไหมเรือ3ลำ2เรือนะคะให้หันหัวออก1เรือให้หันหัวเข้าเอาเงินแบงค์ร้อยนะคะหรือปัจจัยใส่ไว้ที่ลำตรงกลางเพื่อให้เขาเอาเงินเข้ามาอันนี้ถือเป็นเคล็ดแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ในลำเรือคือนางกวักองค์เล็กใส่ไว้ในเรือที่ออกไปข้างนอกนะคะหันหัวออกไปข้างนอก2องค์เลยแล้วก็เรือลำที่แล่นกลับมาให้เป็นพระศิวลีหันหน้าเข้าอันนี้คือเคล็ดง่ายๆเลยนะคะเพื่อที่จะว่าออกไปกวักหาเงินเสร็จแล้วพระศิวลีพากลับเข้ามาใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดมีกินมีใช้เหลือเฟือนะคะแล้วต้องถวายอะไรถวายน้ำแดงนะคะของเรือสำเภาถ้าไม่ต้องการเรือสำเภานางกวักใช้ได้เหมือนกันนะคะปี่เซียะเวลาวางไม่ได้มีเป็นตัวนะคะเวลาวางต้องวางเป็นคู่คือซ้ายสุดและขวาสุดปี่เซียะกับสิงห์มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจผิดนะคะให้ไปหาให้ดีปี่เซียะคือตัวเลียวหน้าเหมือนมังกรแต่ถ้าเป็นสิงโตอยู่หน้าวัดก็คือหน้าเป็นสิงโตเลยอย่างนั้นอะต้องแยกให้ถูกต้องนะคะเราใช้ปี่เซียะวางซ้ายและวางขวาสามารถช่วยได้แล้วมีอะไรอีกพระศิวลีใช้ได้แต่ชูชกห้าม มีช่วงหนึ่งเขาคิดกันมากเรื่องการบูชาชูชก ชูชกเนี่ยเขาบอกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มหมายความว่าเงินมันเข้ามาแล้วมันไปกองอยู่ที่ไหนมันไม่หมดอีกอย่างหนึ่งชูชกคือยาจกไม่ใช่สิ่งที่เป็นมงคลถือว่าเป็นมารศาสนาซะด้วยซ้ำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปบูชาได้ยังไงแล้วยิ่งคนเอามาสักที่ตัวเท่าไหร่ก็ไม่พอกินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้นะคะมันเป็นความหมายที่แตกต่างกับการที่เขาโฆษณาการขายเพราะฉะนั้นตัดไปเลยเรื่องของชูชกอีกอย่างที่สามารถช่วยได้คือคางคกคาบเหรียญ นะคะตัวนี้ก็สามารถเรียกเงินเรียกทองได้เหมือนกันแล้วก็เจ้าที่ที่ช่วยในเรื่องของการเงินคือเจ้าที่ตายายหรือตี่จูเอียะแล้วก็องค์เทพที่สามารถช่วยเรียกเงินเรียกทองก็คือองค์เทพประจำตัวของคุณในเรื่องของการเงินการงานนะคะใครคิดอะไรไม่ออกนะคะนี่เลยค่ะท้าวเวสสุวรรณหรือท่านยมก็ได้นะคะเพราะว่าท่านยมเนี่ยมาในเรื่องของค้าขายเรื่องของการประทานทรัพย์ประทานพรท้าวเวสสุวรรณก็เป็นอสูรที่ประทานทรัพย์ประทานพรเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถขอได้แล้วก็เทพเจ้ากวนอูก็ขอได้เช่นกันนะคะพระแม่ลักษมีคู่กับพระพิฆเนศนะคะเขาเชื่อกันว่าประทานเงินโดยพระแม่ลักษมีแต่ประสบความสำเร็จได้ด้วยพระพิฆเนศนะคะก็จะเป็นคู่นี้จริงๆปลัดขิก มีที่มาจากลึงหรือศิวลึงของพระศิวะซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์แต่ว่าพระศิวะเนี่ยด้วยความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็คือจะมีทั้งลึงและโยนีตัวฐานเนี่ยเขาเรียกว่าโยนีต้องมีทั้งหญิงและชายถึงจะครบถ้วนบริบูรณ์ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่มันจะต้องมีการบูชาที่ถูกต้องก็คือจะต้องมีเครื่องหอมมีดอกไม้แล้วก็มีเหล้ามีบุหรี่ในการขอพรหรือพกติดตัวเพื่อช่วยในการค้าขายตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน